เบรกสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม อยากให้อะไรรู้ไหมอยากให้ Facebook Live เนี่ยตั้งกล้องตรงนี้ แล้วตอนที่เบรกโฆษณาเนี่ยมาฟังว่าดรเสรีกับปรณัทเนี่ยคุยอะไรกัน มันแซ่บเหลือเกิน on air ไม่ได้อ่ะแล้วแต่มามาดูกันดีกว่าว่าคุณผู้ชมส่งข้อความมามาถามอะไรอาจารย์บ้าง ข้อความแรกเขาบอกว่าอะไรไหนส่งมาหน่อย อันนี้มันสั้นนะคุณส่งมาใหม่ซิพบเด็กแล้วไม่บอกกันคืออะไรอ๋อโปเกมอนตอนนี้ไม่ค่อยฮิตแล้วเหมือนที่อาจารย์บอกเออ
มันเป็นกระแสเท่านั้นเองและสุดท้ายมันก็หมดไปค่ะ
มันเป็นกระแสใช่ เนาะดังนั้นเวลาอะไรมาใหม่ๆไม่ต้องตกใจมากเวลาคนเขาเห่อเหิมกันตั้งสติแล้วดูอย่างเฝ้ามอง
มองอย่างคนที่คาดการณ์ให้มันแม่นก็ได้
เออเห็นไหมเพราะตอนแรกโปเกมอนมาเนี่ยคนก็รำคาญกันเยอะเดี๋ยวนี้ก็เป็นเหมือนเกมเกมหนึ่ง
แต่พี่บอกแล้วว่าแป๊บเดียว
ใช่อาจารย์เป็นคนบอกเราบอกในรายการนี่แหละว่ามาเดี๋ยวก็ไปเนาะอ่ะข้อความต่อไปไหนส่งข้อความมาอาจารย์เสรีห้อยพระอะไรครับวันนี้
หลวงปู่ทวด
ใช่อาจารย์สร้อยห้อยเส้นนี้ประจำ
คือที่ห้อยเส้นเป็นประจำเพราะว่าที่เหลือทั้งหมดอยู่ในแบงก์ก็เลยเปลี่ยนไม่ได้
อ๋ออาจจะเพราะวันนี้เสื้อลายสวยแล้วก็ทำให้พระเด่นออกมา
อ๋อโอเคค่ะ
คุณผู้ชมก็เลยเห็นชัดอ่ะหลวงปู่ทวดนะครับนักศึกษาเปิดความลับของความลับขององค์กรเขาไม่เขาไม่อะไรไม่เหมาะสมใช่
ถูกต้อง
นี่ไง
สมควรต้องเอาออก
เราพูดกันเสมอว่านักศึกษาฝึกงานเนี่ยการได้ซีล็อกเนี่ยแล้วคุณอ่านสิ่งที่คุณซีล็อกนั่นยังหาข้อมูลได้ดีกว่านะดังนั้นน้องๆที่กำลังไปฝึกงานอย่าไปบ่นว่าไม่ได้ทำอะไรเลยเขาไม่ให้เราทำอะไรหรอกเพราะเรามาฝึกเราต้องเรียนรู้จากสิ่งที่เราเห็นเนาะอาจารย์เนาะอ่ะข้อความต่อไปเลยครับเชิญครับเคยไปฟังขายตรงครับพวกนี้ล้างสมองเก่งยังไงเนี่ยว่าซิเขาใช้จิตวิทยาเก่งมากเลยครับอาจารย์
อืมอย่าสรุปอย่างนั้นเลยเขาสอนเพื่อจะให้เราเกิดความมั่นใจและชวนให้เรามาทำอาชีพ
เนาะอย่าใช้คำว่าล้างสมองเลยเนาะ
ค่ะ แต่เมื่อเราเองเนี่ยเห็นพ้องต้องด้วยแล้วมาทำ
ครับ
เราก็ต้องรู้ว่าเมื่อจะทำอย่างคนที่เป็นมือโปรจะทำอย่างไร
อืมเนาะทำทำให้คนไม่รังเกียจอาชีพคุณทำแบบมือโปรจริงๆอย่างที่อาจารย์ว่าอ่ะข้อความต่อไปข้อความต่อไปครับคุณผู้ชมครับอาจารย์คิดว่าการเดินทางสำคัญไหมคะจบแค่นี้ไหมแค่นี้
ค่ะ เดินทางไปไหนอ่ะ
ส่วนตัวคิดว่าการเดินทางต้องใช้เงินเหมือนน่าจะการเดินทางท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
อ๋อมันมันสำคัญสำหรับการเปิดโลกทัศน์ค่ะถ้าเราไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน
เนาะ
แต่ถ้าเดือดร้อนเรื่องเงินก็ดูโทรทัศน์สารคดีเอาแล้วกัน
เขาบอกถ้าเราเอาเงินไปจ่ายไหนเมื่อ อ๋อพอไปเที่ยวแล้วเงินเก็บมันลดลงอาจารย์คิดยังไง
ก็มันก็ต้องคิดว่าประสบการณ์ที่ได้คุ้มไหม
เนาะมันเหมือนเราลงทะเบียนเรียนคุณผู้ชมก๊อฟเนี่ยในฐานะเป็นครีเอทีฟเวลาเราไปต่างประเทศเราเห็นอะไรใหม่ๆที่ประเทศไทยไม่มีอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราคิดอะไรได้ใหม่
ก็ถึงบอกไง อย่าไปคิดแค่เสีย
ๆอ่าฮะ
ให้คิดว่าที่ได้คุ้มไหม
ใช่ นะครับแล้วแต่แหละแล้วก็ถ้ามีเงินน้อยก็ไม่ต้องเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดใกล้ๆใช่อะไรอย่างนี้ก็ได้
ดูสารคดีเอา ไม่ดูสารคดีเอาถ้าอยากจะรู้จักต่างประเทศ
เนาะ อ่ะข้อความต่อไปเชิญครับ เดี๋ยวนี้คิดว่าน่าจะพิมพ์การเสนอข่าวต้องอาศัยคลิปต่างๆจะ เหมือนกันทุกช่องไม่มีการแข่งขันอ๋อช่วงนี้จะมีอาจารย์เป็นช่วงเหมือนกับ โลกโซเชียลวันนี้สสัปดาห์นี้ก็เห็นว่าหลายๆช่องก็จะเอาเรื่องนี้หยิบมาแล้วก็เป็นข่าวกันไปเช่นก็เห็นนะ มันที่มีรถคันนึงขับแซงกันไปแซงกันมาแล้วก็เอาปืนออกมาแล้วก็ยิงทุกช่องเล่นเรื่องนี้หมดเลยเอาคลิปมาทำข่าวอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงครับ
คือการทำข่าวเขาก็ต้องดูว่าไอ้เรื่องไหนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ควรจะลงก่อน
อ่า
ทีนี้เมื่อควรจะลงเนี่ย
ครับ
ถ้าเขามีภาพของเขาเองเขาก็ต้องใช้ภาพเอง
อ่า
แต่ถ้าเกิดไม่มีภาพเขาเองเขาก็ต้องขอบคุณคนที่มีคลิปที่เขาให้ให้เขาเอามาใช้
เนาะ แล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่โลกโซเชียลมันใกล้ตัวใกล้ตัวเรามากพอมันแชร์กันเยอะๆก็น่าจะเป็นข่าวได้
แต่อย่าลืมนะเจ้าของเขาก็บอกว่าเขามีลิขสิทธิ์นะ
นั่นไง
จะใช้ขออนุญาตเขานะ
ระวังไว้ใช่ระวังไว้นะพวกทำข่าวทั้งหลายอาเชิญครับข้อความต่อไปเลย ถ้าโดนแซงคิวจะทำยังไงฮะอาจารย์
ก็ ถ้าหากว่าเรามั่นใจ
ครับ
ว่าเขาไม่ใช่คนร้ายไม่มีอาวุธก็พูดกับเขาดีๆ นะว่าแถวอยู่ตรงนั้นครับ
อือฮึ ครับอืม
แต่ถ้าเราดูท่าทีคนนี้ไม่แน่ใจมันจะมีอะไรหรือเปล่าก็ปลงมันเถอะ
ใช่อาจารย์บอกเสมอนะ เราไม่รีบขนาดนั้นช้านิดหน่อยชีวิตเราดีกว่านะเพราะถ้าเกิดเราไปพูดจาแรงๆเกิดเขากำลังแบบ
คนสมัยนี้น่ากลัว
ใช่คนสมัยหน้า
ก็เหมือนอย่างกรณีเมื่อกี้เห็นไหมคนเข้าไปถ่ายรูปเนี่ย
ครับ
โดนขนาดนั้นเขาต้องตะโกนช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับเนี่ยเพราะเขาเริ่มกลัวแล้วนะ
เห็นไหมจริงนะครับก็ลองดูแล้วกันดูสถานการณ์เอาอาเชิญครับ ได้ข้อคิดที่เที่ยงธรรมดีค่ะ แต่เศรษฐกิจ <laughs> นะครับ ไม่ดีต้องแก้ไขยังไงดีอาจารย์ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
เออมันก็มีปรับมีเปลี่ยนมีปลงมีไปเนาะ อะไรที่เราต้องปรับตัวก็ปรับอะไรที่เราต้องเปลี่ยนนิสัยเราก็เปลี่ยน
อ่า
อะไรที่มันปรับมันเปลี่ยนไม่ได้มันต้องย่ำแย่ก็ปลงซะ
เนาะปอปลาที่อาจารย์บอกเนี่ยมันใช้ได้ทั้งทุกส่วนจริงๆเนาะ
ใช่
อันไหนต้องปรับเปลี่ยนเราปรับแต่ปรับไม่ได้
ปลง
จริงก็จะใช้ชีวิตง่ายขึ้นคุณผู้ชมอ่ะข้อความต่อไปชอบ คนละครึ่งทางดีไหมครับขายของอ๋ออันนี้น่าจะเป็นเรื่องการค้าขายบนทางเท้าขายของซีกหนึ่งแล้วไง เดินซีกหนึ่ง
ไม่ได้หรอก
มันผิดกฎหมายอาจารย์
หนึ่งมันผิดกฎหมายด้วยกับสองคุณยืนอยู่คุณ วางอยู่ซีกเดียวคนซื้อคุณน่ะเข้ามากินอีกซีกหนึ่ง
ก็หมดอยู่ดี
ใช่
เนาะ
คือมันไม่ได้หมายความว่าพอแบ่งซีกแล้วเนี่ยนะคะคนซื้อเนี่ยจะไปอยู่ซีกเดียวกับคุณก็ก็ยืนเต็มที่เหลือนั่นแหละ
เนาะอย่างที่อาจารย์บอกเริ่มต้นนับหนึ่งไปตลาดที่เขาเปิดเอาไว้สองร้อยแปดสิบแผงเนี่ยเชื่อสิถ้าคุณไปรวมอยู่ขายของถูกเขาจะไปหาคุณ
มันกลายเป็นตลาด
เนาะมันจะเป็นตลาดเนาะอ่ะข้อความต่อไปมีอีกไหมครับเชิญเลยครับกทม น่าจะจัดให้มีถนนคนเดินทุกวันเสาร์อาทิตย์อาจจะเป็นสีลมหรือสีดวงก็ได้อาจจะดีกว่านี้
ก็จริงๆแล้วหลายเมืองก็มีแล้วนะ
ครับ
เพียงแต่ว่าก่อนจะทำต้องปรึกษาคนที่เขาขายของอยู่ในร้านก่อนว่าเขายินดีไหม
แล้วกรุงเทพด้วยเนาะวันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวนี้รถก็ติดมาปิดถนนก็ติดกันหมด
โอ้โห เอางี้แล้วกันลงทางด่วนตรงเพลินจิตเนี่ยนะคะมันจะติดตั้งแต่เซ็นทรัลเอมบาซีเซ็นทรัลชิดลมนะคะเกสรแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์
นะมีทุก โอ้เยอะแยะไปหมด
แล้วก็พารากอนแล้วก็สยามดิสคัฟเวอรี่แล้วก็มาบุญครอง
สยสยาม มาบุญครองอืม
โอ้โห ลงตรงนั้นใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงค่ะ
ใช่ช่วงนี้รถมันติดแต่ว่าต่างจังหวัดอาจจะเปิดเป็นถนนคนเดินไม่น่าเกลียดเนาะ
ค่ะ
อ่ะข้อความต่อไปเชิญครับ ใช้สิทธิประกันสังคมครับอาจารย์หมอตรวจโรคไม่ค่อยยังไงครับไม่ค่อยละเอียดจะรีบไปไหนทำยอดจากค่าหัวคนไข้หรือเปล่า
อันนี้ก็พูดยากเนาะ เพราะว่ามันก็มีคนบ่นเรื่องนี้เหมือนกันมีลูกน้องพี่คนหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาพาแม่ไปโรงพยาบาลที่แรกไม่ได้บอกว่าจะใช้ประกันสังคมเขาพูดจากันดีๆแต่พอเขา
ครับ
บอกว่าใช้ประกันสังคมปั๊บอ๋อไม่ใช่ตรงนี้นะไปตรงนู้น
ใช่ ก็เคยโดนลงไปอีกชั้นหนึ่งเลยครับแหม
เออ พูดกันดีๆก็ได้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
เนาะ
มาตรฐานขั้นต่ำคืออะไรทำให้ได้ระดับนั้นก็แล้วกันอย่าให้ต่ำกว่ามาตรฐานอีกเลย
ใช่ จริง เนาะ คนเขาสงสัยเพราะคุณทำวิธีให้บริการที่มันจับได้ว่ามันมีสองมาตรฐานเนาะอาจารย์เนาะก็ฝากไว้สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ละกันอ่ะข้อความต่อไปเชิญครับ เบื่อพวกนักข่าวบางคนที่ชอบถามคำถามแบบ รู้สึกอย่างไรที่นำศพพ่อเข้าหมู่บ้านไม่ได้
มันเป็นคำถามนำที่จะก่อให้เกิดคำตอบเชิงลบ
หรือถามเบาสาวว่าอะไรว่าอะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นคำถามนำเชิงลบอาจารย์ทำไงดีอ่ะ
จะทำยังไงได้ล่ะถ้าเกิดบรรณาธิการสั่งให้ไปถามแบบนั้นเด็กก็ทำตามบรรณาธิการนั่นแหละ
ต้องนี่ไงนะอ่ะเวลาหมดแล้วแน่เลยคุณผู้ชมเอางี้ก็ confirm เรื่องการออกอากาศของเราหน่อยนะครับรายการเสรีดราม่าของเรานะครับออกอากาศทุกวันอาทิตย์นะครับสดสดสองทุ่มตรงนะครับทางช่อง ทรูวิชั่น สามหกเจ็ด นะครับช่องซูเปอร์บันเทิงของเรานะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับขอบคุณดอกไม้สวยๆจากเมลโรสครับ chandelier จากโฮมโปรและแน่นอนว่าทิ้งท้ายค่ำคืนนี้ด้วยข้อคิดดีๆจากดรเสรีวงษ์มณฑาด้านนู้นครับเชิญครับ
ทุกสังคมมีกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะอยู่อย่างมีความสุข ไม่ต้องไปเผชิญกับปัญหาใดๆทั้งสิ้นเคารพกฎหมายกันเถอะครับ ถ้าหากว่าเราจะอ้างเหตุผลนู่นนี่นั่นเพื่อทำผิดกฎหมายก็แปลว่าเราไม่เคารพความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายกฎหมายนั้นใช้กับคนทุกคนยากดีมีจนเรียนสูงเรียนน้อยต้องอยู่ภายใต้กฎหมายทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจงเป็นคนเคารพกฎหมายกันดีกว่าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ